มาลอนดอนครั้งนี้ก็มากับทาง บริษัทไทยเบฟนะฮะ แล้วก็นำเรื่องราวของโครงการ Power of Thai หรือว่าพลังน้ำใจไทย ซึ่งเป็นโครงการที่ 12 องค์กรใหญ่ในประเทศไทยรวมตัวกันจัดตั้งขึ้นมา เพื่อที่จะหาเงินต่างๆเนี่ยไปสนับสนุนเรื่องราวของโรงเรียน ซึ่ง Power of Thai หรือว่า โครงการพลังน้ำใจไทยเนี่ยเรามองเห็นความสำคัญของเรื่องการศึกษา เพราะว่าตอนนี้จากที่ทุกคนลงพื้นที่หมดผมก็ลงพื้นที่หมดแล้วก็เห็นว่าสภาพของโรงเรียนในหลาย ๆ จังหวัดช่วงกทมตอนบนหรือว่าในรอบปริมณฑลก็ตามเนี่ย โรงเรียนที่ทุกคนก็ ยินยอมที่จะช่วยกันอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นถ้าพูดเป็นใหญ่ๆก็อย่างแกรมมี่อย่างไทยเบฟแล้วก็อย่างทรูอย่างหลายค่ายที่บางค่ายอาจจะเป็นคู่ค้าทางธุรกิจแต่ก็มารวมกันที่จะไปช่วยในเรื่องของน้ำท่วมก็คือผลิตเป็น wristband ตัวนี้ออกมา นะครับ Power of Thai แล้วก็มีเสื้อยืด Power of Thai ออกมาด้วย ก็จำหน่ายตามราคาที่มาขายกันที่นี่นะฮะเพื่อที่จะนำเงินกลับไป แล้วก็เพื่อที่กระตุ้นให้พี่น้องคนไทยในอังกฤษได้เห็นถึงเรื่องราวของอุทกภัยที่เกิดขึ้นในเมืองไทยที่ครั้งนี้หนักมากหนักมากตั้งแต่ผมเกิดมาในชีวิตก็เห็นครั้งนี้ที่หนักหนักมากจริงๆแล้วก็เป็นครั้งที่ผมมี wristband มีเสื้อยืดใช่ไหมฮะมากันแต่เดี๋ยวผมมีของเด็ดมาให้ประมูลกัน